ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เปิดชีวิตล่าสุดม้า อรนภา เดินสายเที่ยวทำบุญหลังยุติบทบาทหน้าที่พิธีกร จากกรณีข่าวม้า อรนภากฤษฎี หลังเจ้าตัวได้ออกมาแสดงความคิดเห็นบนโลกโซเชียล ถึงการที่เหล่าบรรดาประชาชนคนทั่วไป รวมถึงเด็กนักเรียนที่ได้ออกมาชู3นิ้ว เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย โดยทางด้านม้า อรนภาได้แสดงความคิดเห็นในทำนองหยาบคาย ซึ่งทำเอาโซเชียลเดือดจัดเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันถึงประเด็นดังกล่าวอย่างมากมาย จนถึงขั้นประกาศเลิกติดตามกันเลยทีเดียว ก่อนที่เจ้าตัวจะโดนสั่งถอนจากพิธีกรรายการถึง3รายการรวด ล่าสุดทางด้านม้า อรนภาได้ออกมาโพสต์รูปขณะที่ได้ไปทำบุญพร้อมกับระบุแคปชั่น มาทำบุญที่งานเขารังนคร กาดกองต้า ลำปาง เอาบุญมาฝากจ้า หลังม้า อรนภาได้ปลดตัวเองจากการเป็นพิธีกร เจ้าตัวก็ได้ใช้ชีวิตด้วยการตระเวนทำบุญ